วันนี้ผมจะบ้าท้าซอมบี้หนึ่งร้อยตัวให้มาสู้กับผม โดยที่ผมนั้นจะใช้แค่ดาบไม้และชุดเกราะหนังเพียงเท่านั้น มาดูกันว่าผมจะรอดจากซอมบี้นับร้อยตัวนี้หรือเปล่า
โอ้ย ผมจะตาย
ฝากกดติดตามให้กับช่อง MYMASTER กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลย
สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนจะออกรบนั้น เราจะต้องเตรียมชุดเกราะและดาบก่อนนะครับผม แต่ว่าถ้าเราใส่ชุดเกราะหนังธรรมดาธรรมดา มันจะไม่เท่ใช่ไหมล่ะครับ เราจะต้องย้อมสีให้กับชุดเกราะของเราก่อนนะ เพื่อจะได้มีกำลังในการสู้รบ โอเค เราจะมาย้อมสีกันก่อนนะครับผม สีที่ผมชอบก็คือสีแดงนะครับ เป็นสีที่แรงฤทธิ์มากนี่นะครับ เป็นไงกันบ้าง ชุดเกราะของเราเท่ใช่ไหมล่ะ กลายเป็นสีแดงลุกเป็นไฟแบบพร้อมบวกมาก <laughs> ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยนะครับ ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร ว้าว ทุกคนดูตรงนั้นสิ โอ้โห โคตรน่ากลัว และเราจะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง ไป คุณ เอาละครับ บางตัวก็มารุมผมแล้ว อันนี้เป็นจุดเซฟ โอ้ย ทุกคน มันเยอะมาก โอ้ ไม่นะ ล้อมเต็มเลย เราจะตีมันยังไงดี อุ้ย โอ้ยโอ้ย ทุกคน ผมจะตาย โอ้ย ไม่นะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง จะรอดไหมเนี่ย ขอรีเลือดก่อนนะ โอ้โห ทุกคนดูข้างล่าง เป็นฝูงเลย เดี๋ยวนะ ชาวบ้าน ช่วยด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอหัวใจแป๊บนึง ขอทำใจก่อนนะ ไป ไปเลย มา มา ฟัง มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ไม่ไหว มา มา นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ มาครับ จังหวะนี้ บวกหนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เอ้ย จะตาย จะตาย โอ้ย ทุกคน ผมไม่ทันวะ นี่ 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 มา นี่ นี่ เนี่ย โอ้ย อุ๊ย ดีนะ มีจุดเซฟ ดาบเราก็จะพังแล้วด้วย ตีไปแป๊บเดียวเอง เราจะเอายังไงกันดี ทุกคน ใครคิดว่าผมรอด กดไลค์คลิปนี้เลย แต่ถ้าผมไม่รอด ก็กดไลค์เหมือนกันนะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ ไปกันเลย โอ้ย เราจะรอดไหม มาดูกัน ตีไม่ได้อีก โอ้โห แรงมาก มา มา เราจะไม่ โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย จะทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่น่าเลย โอ้ย โอ้ย ขอฆ่าได้ โอ้ย ทุกคน เมื่อกี้อะไรเด้ง มันจะตุย มีเลือดเต็มไปหมดเลย แสดงว่าซอมบี้ตรงนี้น่าจะกินคนมาเยอะแล้ว รวมถึงชาวบ้านที่อยู่ตรงนู้นด้วย <laughs> ทุกคนตอนนี้ผม ผมว่าเลือดผมเต็มละ ผมพร้อมละ แต่ก็ยังไม่พร้อมตายสักตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เลือดเยอะกันจัง เฮ้ย เราฆ่าได้หนึ่งตัว อือหือ ดาบเราจะหมด โอ้โห โอ้โห ดาบเราจะหมดแล้ว โอ้ย ดาบ ดาบพัง ทุกคนดาบเราพังแล้ว เราจะเอาไงต่อ <laughs> มา มา มือเปล่า หมัด หมัด หมัดตรง หมัดตรงเข้าไป ตรง โอ้โห เฮ้ย ตาย ช่วยด้วย โอเคนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะ ดาบไม้ของเราจะมาอีกเล่มหนึ่งนะครับผม กดกันหรือยังครับ ถ้ากดกันแล้ว ดาบไม้จงมา นี่ไงครับทุกคน เพื่อที่เราจะจัดการซอมบี้นับร้อยตัวนี่ให้ได้ เฮ้ย แต่ถ้าว่าถ้าเราตีซอมบี้ตกลาวา เราน่าจะได้เปรียบ เฮ้ย เราฆ่าได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย เราฆ่าได้แล้ว สามตัว สามตัว โอ้ย วิลเลจเจอร์ ไม่นะ ซอมบี้เยอะไปหมด แสดงว่าเราคงมาได้เท่านี้แล้วใช่ไหมทุกคน อุตส่าห์มีดาบไม้พิเศษมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราจะลุยต่อไป จุกจุก จุกเท่านั้น เอาเรื่องไอ้เนี่ยเรา เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไปไหวแล้ว เออ มาทุกคน ไป มาวิ่ง วิ่งครับ ตีหนึ่ง ไป เมื่อกี้อะไรแตก อื้อหือ เหมือนจะไม่ทันตรงนี้ แต่ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ มันจะขึ้นมา ค่อยๆนะทุกคน ไป ตายตายซะ เฮ้ย ไม่นะ จะพลาดไม่ได้ เลือดหิวช้ามากเลย ต้องรอไปทีละนิดทีละหน่อย ต้องใจเย็นๆนะ ซอมบี้ร้อยตัว ถ้าไม่มีไอ้ที่ขึ้นนี่ ผมว่าผมตายตั้งแต่แรกละ จริงๆ ใครอยากให้ผมสู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แค่ซอมบี้กันน่ากลัวแล้วนะ ไปตรงนู้นคน ซอมบี้ตัวนี้ เยอะมาก ชุบ แต่จุได้อยู่ เดี๋ยวนะ เอ้ย ชุดก่อนเราแตกหมดแล้ว ตอนนี้ผมหลดไปหมดละ ดาบไม้ก็จะพังอีกแล้วครับ ซอมบี้ยังไม่หมดเลย ขอพระเจ้าส่งดาบไม้มาอีกสักเล่ม นี่ไง ในตัวเรามีดาบไม้ แต่ว่าชุดเกราะเราจะพังแล้วตอนนี้ โอเค เราจะเอาแค่ดาบไม้นะ เราจะไม่เอาชุดเกราะต่อไป ถ้าพังก็คือพังเลยนะ <laughs> ขอตัวนี้ โอ้โห จะรอดไง ทำไมตีไม่ตาย จะตายแทน เฮ้ยทุกคน เราสมมติว่าเราตีได้ เราสามารถผลักตกลาวาได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าสมมติเราตีอันนี้ก็จะพังไปด้วยนะ ตัวนั้นโดน <laughs> ตัวนั้นโดน เดี๋ยวนะ อ๋อ มันมีแสงแดดอยู่ข้างบน <laughs> เยอะมาก โอ้โหยเกาะแตกแล้วทุกคน มามาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บ ทะลุไปตรงกลาง โอ้โหทุกคน จะตาย คนทุกคนทุกคน คนช่วยด้วย <laughs> ไม่มีชุดเกราะแล้ว ขอชุดเกราะมาที่ <laughs> เราจะรอดยังไงวะเนี่ย ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีมากในการที่ดูผมทรมานขนาดนี้ ไม่เคยอึดอัดขนาดนี้มาก่อน ซอมบี้เยอะเกิน โอ้ my god ไปครับทุกคน The Matrix ตัวนี้ตัวเดียว อยู่ตัวเดียวเหรอ ตกลาวาไปหนึ่ง เอ้ย ตาย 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 ชิป เดี๋ยวเราหาตัวที่โดดๆนะ ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นการสู้ที่ทรมานมาก แล้วก็แน่นอนว่าต้องตาย เฮ้ย ทุกคนจะโดนบีบ โดนล้อม อึ๊บ <laughs> จุกจุก จุกจุก เป็นไงเราโดนสเต็ปจุก ผมคิดไอเดียอะไรออกละ เราจะต่อยตกลาวากันนะ โดยที่ไม่เปลืองดาบไม้ด้วย ตายหนึ่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปเก็บมาก่อน ตายหนึ่ง เรายังสู้ได้อยู่ ถึงชุดเกราะเราจะพังก็แล้วแต่ แต่ก็ยังมีพระเจ้าที่ส่งดาบมาให้สามเล่มนะครับ ถือว่าขอบคุณมาก พระเจ้าก็คือคนดูนั่นเองนะครับ ที่กดไลค์เมื่อกี้ แล้วทำให้ผมมีพลังขึ้นอีกทีหนึ่ง จนตอนนี้ผมสามารถกำจัดซอมบี้ได้เยอะแล้ว คน เฮ้ย กระโดดตีมันจะแรงขึ้นใช่ไหม ตึง ตึง นี่แน่ นี่แน่ จุก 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 เอ้ย จุก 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 นี่ไง ต่อยก็ตายวะ โคตรเก่ง มา มา เฮ้ย เฮ้ย เกือบพลาด เกือบพลาดแล้ว เกือบพลาดแล้ว สุดยอด สุดยอด มาได้ครึ่งทางแล้ว มา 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 เฮ้ย ตายวะ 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 เอ้ย ต่อย อย่างน้อยก็มีเนื้อเน่าให้กิน นี่ไง นี่ไง ต่อย double kill มันจะบุกไปตี ตี ตี เฮ้ย สุดยอด สุดยอด นี่แหละแผนที่เทพที่สุด ซึ่งเราจะไปตรงนู้น เพราะว่าใกล้ลาวามาก ตายหนึ่ง ตัวนี้ชิดกำแพง ตกไปหนึ่ง เฮ้ย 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 เมื่อกี้จอสะบัดเกือบตายเลยนะ ถ้าตายนี่ผมแทบจะร้องไห้อะ เมื่อกี้เราฆ่ามาตั้งนานแล้วอะ ถ้าเราตายก็คือแบบจบเลยอะ และนี่คือฝูงซอมบี้ที่เราฆ่าใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ <laughs> ไปไปตกลาวาไปซะ เขาจะไม่ จะสู้หมด สู้หมดทุกตัว ตัวเดียวใช่ไหม เอ้ย เอ้ย ทำไมมาอยู่นี่ตัวเดียวละจ๊ะ ตกไป <laughs> นี่ไง นี่คงเป็นดาบสุดท้ายที่เอาไว้ปิดฉาก เราเอาสองตัวนี้ก่อนนะ ไปอีกสอง ไป เดี๋ยวเราตีกระจาย damage ก่อนนะ นี่มาให้ให้เยอะเท่าไหร่ก็มา โอ้ยเฮ้ย <laughs> จะกระโดดปุ๊บหันหลังปุ๊บแล้วก็ตีนะ เพราะว่า damage มันจะได้แรงนี่ไงสามตัวเลยใส่ต้องใช้ท่าไม่ตาย เลือดได้เหรอ หิวเลือดได้เหรอ หิวเลือดเหรอ หิวเลือดเหรอ ยืนอยู่ตรงนั้น นี่แหละ จบแล้วจะจบแล้วทุกคน โคตรจะดีใจ ไป ตกลาวาตายไม่น่ากินใกล้ๆ ตายวะทุกคน เฮ้ย นี่แน่ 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 เฮ้ย ทุกคน มาวะ นี่แน่ นี่แน่ เมื่อไหร่จะตาย เมื่อไหร่จะตาย ตายไหม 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 ตายเถอะ ตายเถอะ มา จูตีไกลตายหนึ่ง นี่ไง สองตัว เฮ้ย ต่อยแบบคอมโบ เฮ้ย นักมวยเก่านะ นักมวยเก่านะ นี่ไง ตาย อือหือ คนไม่ไหวแล้วใจเดียวเดียว ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วหนึ่ง นี่ไง กระโดดแบบซิกแซก นี่ไง ตีแล้วก็ถอย ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน
And his name is John C.
เย้ทุกคน ว้าว และสังเวียนนี้ก็เป็นเรานะครับที่ชนะไป ว้าวว้าวเอานะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ คลิปนี้เราก็เป็นผู้ชนะไปนะครับผม เย้ตบมือ สำหรับใครที่อยากให้สู้กับตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เอ้ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย มาจากไหนเนี่ย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย โอ้ โอ้ย โอ้ย